สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ วันนี้ผู้ขาสิพาพี่น้องมาเบิงสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพร ที่ สมควรแล้วก็มีปลูกไว้ประจำบ้านครับพี่น้อง นะครับผม เป็น ฟ้าทะลายโจรครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับผม พี่น้องในเมืองชัดๆนะครับ ปลูกไว้เนี่ยนะครับสองสามต้นนี่แหละครับตอนนี้ กะว่ามันใหญ่ขึ้นมากก็สิขยายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมสิพาพี่น้อง ไปเบิงสรรพคุณของมันครับ ไปเบิงได้เลยครับ ครับฟ้าทะลายโจรนะครับ สิเป็นยาที่ออกฤทธิ์เป็นยาเย็นนะครับผม มีรสขมนะครับมีรสขมๆซอยแก้ไข นะครับบรรเทาอาการเจ็บคอ แก้หวัดนะครับ ซอยให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงนะครับผม โดยได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าเป็นสมุนไพร ที่ซอยบรรเทาอาการหวัด และก็สร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกายได้ดีมากๆครับพี่น้อง นี่ครับคือสมุนไพรบ้านๆเฮาที่ควรและก็มี ปลูกไว้ประจำบ้านนะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมด้วยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะนะครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ